BOSS SR 3M เวอร์ชันเทคโนโลยีคู่มาถึงแล้ว เพียง 250 000 ก็จะได้ค่าความแม่นยำในการยิงขณะเคลื่อนที่ 120 หรือเลือกแบบที่เน้นการยิงขณะเคลื่อนที่และการยิงปกติ การยิงศัตรูจะเทียบเท่ากับ SR 3M ที่ปรับแต่งเต็มที่มูลค่า 600 000 ถ้าคุณถูกฆ่าอย่างมากก็แค่เสียดายด้ามปืน วิดีโอนี้จะนำเสนอ 3 รูปแบบของ SR 3M เวอร์ชันเทคโนโลยีคู่ SR 3M ถูกจัดอยู่ในประเภท submachine gun ระดับ 3 แม้จะเป็นระดับ 3 แต่ก็มีความแข็งแกร่งสูง เป็นหนึ่งในอาวุธที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกม มีค่าความเสียหายต่อวินาทีสูงมาก แม้ความเสียหายต่อร่างกายและความเร็วในการยิงจะด้อยกว่า submachine gun อื่นๆเล็กน้อย แต่ข้อได้เปรียบของ BTK นั้นมีมาก สามารถจัดการชุดเกราะหนักได้ใน 4 นัดถึงตัว หรือ 2 นัดถึงหัว ถือว่าเป็น submachine gun ขนาดใหญ่ เมื่อปรับแต่งเต็มที่ สามารถทำให้ทั้งการยิงปกติ และการยิงขณะเคลื่อนที่เต็มที่ได้ แต่คุณต้องใช้ลำกล้องราคา 130 000 และอุปกรณ์เสริมราคาแพงอื่น ๆ ในการปรับแต่งในเวอร์ชั่นปัจจุบันอย่างน้อยต้องมี 800 000 แต่ด้วยการเกิดขึ้นของกลยุทธ์การปรับแต่งแบบใช้ 2 ด้าม ตอนนี้คุณสามารถทำให้ช่องใส่ส่วนหน้าเต็มได้โดยไม่ต้องใช้ด้ามปืน เพียง 250 000 พร้อมเลเซอร์ ก็สามารถทำให้ค่าความแม่นยำในการยิงขณะเคลื่อนที่อยู่ที่ 120 ทั้งความคุ้มค่าและความแข็งแกร่งเต็มที่ แน่นอนว่าก็มีข้อเสีย ระยะยิงเพียง 15 เมตร ดังนั้นข้อจำกัดในการต่อสู้จึงค่อนข้างมาก แนะนำให้ใช้เป็นปืนรอง หรือใช้ร่วมกับหน่วยจู่โจม เอาล่ะ นี่คือแผนการปรับแต่งและภาพแสดงการสอน อันดับแรกคือ 250 000 เวอร์ชันใช้ 2 ด้าม ค่าความแม่นยำในการยิงขณะเคลื่อนที่ 120 และเวอร์ชันเพิ่มการยิงกระจาย โปรดทราบว่าสิ่งนี้เกิดจากการใช้ช่องบั๊กดังนั้นจึงสามารถใช้ได้ผ่านโค้ดปืนเท่านั้น เมื่อเข้าไปแล้วอย่าแก้ไขอุปกรณ์ มิฉะนั้นจะพัง ต่อไปคือเวอร์ชันที่เน้นทั้งสองแบบ เวอร์ชันนี้มีค่าความแม่นยำในการยิงขณะเคลื่อนที่น้อยกว่า 12 จุด เมื่อเทียบกับเวอร์ชัน2 50 0 0 0 แต่ลดการยิงปกติลง 40%และสามารถยิงได้ 5 นัด แม้ระยะยิงจะยังคงต่ำมาก แต่ก็สามารถยิงในบางมุมและโจมตีศัตรูตัวเล็กๆได้ และการยิงขณะเคลื่อนที่ก็เพียงพอต่อการใช้งาน เอาล่ะ มาเริ่มการต่อสู้จริงกัน ครั้งนี้ใช้บราเคชรหัสลับกำลังใช้เวอร์ชั่นที่เน้นทั้งสองแบบ เมื่อวานมีคนถามในคอมเมนต์ คุณจะปล่อยสตรีมของบอสออกมาเหรอ แล้วสิ่งนี้จะถูกแก้ไขเร็วๆนี้ไหม จริงๆ แล้วบั๊กนี้ผมรายงานไปตั้งแต่ S3 แล้ว แต่ช่วงนี้มันดังมาก งั้นผมก็จะไม่แกล้งทำเป็นไม่รู้แล้ว จะลงตามไปก็แล้วกัน ส่วนจะแก้ไขไหม ผมคิดว่าโค้ดนี้คงแก้ไขไม่ง่ายนัก แต่เมื่อวานมีคนเสนอวิธีที่ดีมาก ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของนักออกแบบของเรา ถ้าจะตัดหัวก็ตัดหัวไปเลย ห้ามเปลี่ยนลำกล้องในเกมโดยตรง เพื่อแก้ไขบั๊กนี้อย่างถาวร และที่สำคัญที่สุดคือ ปืนที่ปรับแต่งขั้นสูงบางกระบอก คุณก็ไม่สามารถยิงลำกล้องได้เช่นกัน โครงการรีไซเคิลฮาโพคอยได้ผลสำเร็จอย่างยิ่ง เหอะ ในขณะนี้เราถูกทีมหนึ่งตามหลัง เตรียมเปิดใช้งานท่าไม้ตายเพื่อบุกโจมตี ผมกลับไปแล้ว ผมกลับไปแล้ว ยิงศัตรูหนึ่งตัวล้มหนึ่งตัว เฮ้ ยิงศัตรูหนึ่งตัวล้มหนึ่งตัว ไฮยา น่าจะถูกแมงมุมยักษ์จับไป รักษาเลือดแล้วยิง 5ไม่ตกแล้ว ไม่ตกแล้ว ทีมที่เปิดกล่องเมื่อกี้กำลังตามมาหาเรา ถ้าไม้ตายพร้อมแล้วร่วมมือกับเพื่อนเพื่อบุกอีกครั้ง แต่พวกเขาได้หนีออกจากจุดควบคุมแล้ว ถ้ามีกิสโมและเทมเพสในทีมของเรา ก็ต้องปิดเกมแน่นอน คำเตือน ทีมที่อยู่บนยอดหอคอยก็ขึ้นมาด้วย เราจะยืนอยู่ที่ตำแหน่งบันได อย่าให้โดนแฮกคลอกัด โอ้โห ไอดีวูฟ นี่พกอุปกรณ์เคลื่อนที่มาด้วยเหรอ ยิงพลาดไม่โดน แต่โชคดีที่ทีมปัดป่าจัดการไปได้หนึ่งตัว อีกตัวก็ใกล้ตายแล้ว รีบช่วยเหลือตัวเอง ฟื้นฟู ดูจากที่ศัตรูลังเล น่าจะเป็นทีมคู่ ตายแล้วตายแล้ว ส่วนมากสองคนขึ้นไปบนยอดหอคอย ได้แล้ว เพื่อนร่วมทีมยังอยากจะแย่งกลางของฉันอีก แย่จริงถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ต้องรับไว้ด้วยความไม่เต็มใจ ไม่เป็นไรถึงจะไม่ดีเท่าไหร่ ก็ธรรมดา ใช่ไหม มีคนปิดเกมแล้วยังจะหนีอีก จะเอาแต่สิ่งดีๆไปหมด โครงการรีไซเคิลเฮาเคคอยเริ่มต้นแล้ว ไปให้สุดเลยเพื่อน ถ้าไม่ล้มทั้งหมดก็ไม่ถือว่าสำเร็จ ถ้าผมจำไม่ผิดไฮย่าตัวนี้น่าจะเป็นระดับ 6 2 คนที่เหลือถูกเพื่อนจัดการ ยังคิดจะมาป่วนอีก มันน่าเบื่อมากที่จะต้องต่อสู้วันแล้ววันเล่า ทีมนี้มีอุปกรณ์ดีมาก ฆ่าศัตรูไปแล้วอย่างน้อย 3 ทีม ทำให้ผมมีเงินในเกม 5 0 0 0 0 0 0 ถ้ามีซองแดง รอบนี้คงได้กำไร 7 0 0 0 0 0 0 สุดท้ายเสียไป 800 000 เพื่อถอนตัว สรุปสำหรับ SR 3M เวอร์ชัน2ด้าม คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน แต่ก็เหมือนเดิม ปืนต้องการสเปรย์ทอง 300 000 ถ้าคุณเน้นการยิงปกติเป็นพิเศษ ก็ควรใช้เงินจำนวนเท่ากันเพื่ออัปเกรดปืนจะดีกว่า เหมาะสำหรับยิงกระสุนหรือระเบิดมันฝรั่ง วิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมลาก่อน รู้สึกว่าประกัน